สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณครับ กับมิติใหม่ของ Channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบ 5 เราจะไปร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อการรู้เท่าทันทุกความเปลี่ยนแปลง ที่จะมีผลต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของเราในทุกมิติอย่างยั่งยืนนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ครับ 18 มกราคม 2567 ประเทศไทยกำลังจะมีความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเกิดขึ้น และจะทำให้คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ เสี่ยงที่จะต้องอยู่กับสภาวะอากาศที่มีผลต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของท่านอย่างมากเลยนะครับ เมื่อธรรมชาติจะทำให้ภาพใหญ่ครับ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนปัจจัยควบคุมอากาศประจำฤดูหนาว ปกคลุมประเทศไทยตอนบนด้วยกำลังที่อ่อนลงนะครับ เมื่อปัจจัยควบคุมอากาศตัวการหลักเบาลง ลมแปรปรวนจากทางทิศทางอื่น ๆ นั้น ก็จะพัดแทรกเข้ามาได้ในประเทศไทยตอนบนครับ โดยเฉพาะลมในทิศใต้นี้ครับที่จะพัดแรงขึ้นตั้งแต่ 18 มกราคมเลยครับ ผลก็คือเมื่อปัจจัยควบคุมอากาศ 2 ตัวการหลักเนี่ยครับมาเจอกันก็จะทำให้เกิดสภาวะลมอ่อนจนถึงอากาศนิ่ง ผลก็คือการระบายอากาศที่พัดพาเอามลสารต่างๆ ที่เกิดจากแหล่งกำเนิดต่างๆ ที่เกิดจากไม่ว่าจะเป็นรถยนต์จากการจราจรฝุ่นควันจากโรงงานอุตสาหกรรม และการเผาในกิจกรรมต่างๆ ของพวกเรานั้น โดยเฉพาะการมีฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 ที่มีการพูดถึงอย่างมากในช่วงเวลานี้ขึ้นไปอยู่ในชั้นบรรยากาศของบริเวณที่ลมนิ่งนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีการกักฝุ่นพิษเหล่านี้ไว้ให้มีการระบายออกไปยากมาก และก็จะสะสมตัวหนาแน่นขึ้นในบริเวณเหล่านี้ด้วยนะครับ เราไปดูการคาดการณ์อัตราการระบายอากาศโดยศูนย์โอโซน และรังสีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่จะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะบอกกับผู้ชมว่า เราจะอยู่กับสภาวะวิกฤตของมลพิษทางอากาศจากการสะสมตัวของฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 อย่างไรครับ และนี่คือภาพที่ผมกำลังพูดถึงนี้ อันดับแรกคุณผู้ชมดูสีจากแท่งทางด้านขวาก่อนนะครับเพื่ออธิบายให้ทราบว่าแต่ละสีหมายความว่าอย่างไรครับ สีแดงหมายถึงอากาศที่แย่เลยนะครับ และก็จะค่อยๆดีขึ้นจนถึงสีน้ำเงินที่จะบอกว่าอากาศดี คุณผู้ชมดูนะครับ นี่คือการคาดการณ์ของวันที่ 16 มกราคมถึง 25 มกราคมเลยนะครับ มีสีเขียวๆอยู่ที่ 21 มกราคมวันเดียวนะครับ นี่คือในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันนี้เรากำลังอยู่ในวันที่ 17 มกราคมนะครับ หรือตรงนี้ การระบายอากาศยังเป็นสีเหลืองอยู่นะครับ แต่18 19 มกราคมนี่คือไฮไลท์สำคัญที่กำลังจะบอกกับคุณผู้ชมว่านี่คือวันที่อากาศจะมีการระบายที่ไม่ดีมากๆเลยครับ อีกครั้งก็จะเกิดขึ้นวันที่ 24-25 มกราคมครับ ข้อมูลนี้กำลังบอกกับเราว่าอัตราการระบายอากาศของกรุงเทพมหานครนั้นจะอ่อนลงตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม จะเกิดสภาวะอากาศค่อนข้างปิดใกล้กับพื้นผิวนะครับ ส่งผลให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองค่อนข้างทรงตัวถึงเพิ่มขึ้น เนื่องจากการระบายฝุ่นออกไปได้อย่างจำกัดครับ และสำหรับช่วง 20-23 มกราคมการระบายอากาศก็จะเริ่มดีขึ้นส่งผลถึงการสะสมของฝุ่นละอองก็จะมีแนวโน้มลดลงนะครับสำหรับพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ลมนิ่งกับกักหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 ก็คือกทมปริมณฑลนะครับเป็นหลักเลยเพราะว่าสถานการณ์การระบายอากาศที่แย่นี้จะเกิดที่นี่เป็นสำคัญและการที่ลมใต้พัดเข้ามาแรงตั้งแต่ 18 มกราคมก็จะทำให้ฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 นั้นโดนพัดพาไปหาบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางบริเวณอื่นๆและภาคตะวันออกนะครับรวมถึงภาคใต้ตอนบนที่อยู่ในโซนที่ได้รับผลกระทบใกล้เคียงด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์อากาศในวันที่ 18 มกราคมไม่ได้แย่ไปทั้งหมดทั่วไทยทีเดียวนะครับเพราะว่าบริเวณภาคเหนือตอนบนครับยังมีเรื่องของ ลมตะวันตกครับหรือคลื่นกระแสลมตะวันตกเนี่ยซึ่งเป็นลมระดับบนนะครับจากทางเมียนมาจะพัดเข้ามาในทิศนี้แล้วก็พัดปกคลุมในบริเวณภาคเหนือตอนบนด้วยลมนี้ครับจะทำให้ลมที่พัดในภาคเหนือไม่หยุดนิ่งนะครับการระบายอากาศจึงยังทำได้ดีการสะสมตัวของ PM 2.5 ในโซนภาคเหนือตอนบนจึงมีน้อยในระยะนี้ครับส่วนภาคใต้ครับการพัดของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะเป็นตัวที่แม้ว่าจะมีกำลังอ่อนตามมวลเย็นที่จะอ่อนลงตั้งแต่วันที่ 18 แต่ลมนี้ยังช่วยให้ภาคใต้มีการระบายอากาศที่ดีปัญหาฝุ่นละอองในภาคใต้จึงมีน้อยในระยะนี้ครับ สำหรับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศที่ผมมานำเสนอแก่คุณผู้ชมนี้จะเกิดขึ้นกับและอยู่กับเราไปจนถึงอย่างน้อยต้นสัปดาห์หน้านะครับหรือวันจันทร์ที่ 22 มกราคมจึงขอให้ผู้ชมนะครับทำความเข้าใจกับข้อมูลเชิงลึกนี้และวางแผนการดำเนินชีวิตประจำวันเพื่อให้ท่านปลอดภัยจากสถานการณ์อากาศที่จะมีผลต่อสุขภาพของท่านครับ มาดูข้อมูลล่าสุดของสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจภาพตั้งต้นว่าขณะนี้ฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 นั้นมีในบรรยากาศของเราขนาดไหนนะครับข้อมูลของ คุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครครับจากศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 ของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร 17 มกราคมไว้ว่าได้ตรวจพบความเข้มข้นของฝุ่น PM 2.5 นั้นอยู่ที่ระดับ 23.9 ถึง 49.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วครับและเมื่อนำไปเทียบกับค่ามาตรฐานก็พบว่าพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานในระดับสีส้มหรือความหมายก็คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพของชาวกทมแล้วนั้นมีจำนวน 29 พื้นที่ครับสำหรับระดับค่ามาตรฐานที่จะส่งผลกระทบกับสุขภาพของเราก็คือค่าฝุ่น PM 2.5 ต้องมีค่าเฉลี่ยใน 24 ชั่วโมงไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับดังนั้นครับ 5 อันดับแรกของเขตต่างๆในกรุงเทพมหานครที่ค่าฝุ่นพุ่งเกือบถึง 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วในวันที่ 17 มกราคมก็คือบางบอนหนองแขมคลองสามวาทวีวัฒนาและธนบุรีครับ 5 เขตนี้ครับจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีโอกาสสูงที่ค่าฝุ่นในวันที่ 18 มกราคมจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกครับส่วนเขตอื่นๆก็ต้องระวังด้วยเช่นกันเพราะว่าเมื่อเกิดสถานการณ์ที่ฝุ่นละอองจะโดนกักอยู่ในพื้นที่กทมและเขตอื่นๆแล้วก็จะมีเรื่องของปริมาณฝุ่นละอองที่จะ ทะยานขึ้นในเขตอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับจนถึงระดับที่อาจจะมีอันตรายต่อสุขภาพของคุณผู้ชมได้นะครับนี่ถือเป็นข้อมูลของสถานการณ์ฝุ่นของกทมที่ใช้ในการเตือนคุณผู้ชมชาวกทมปริมณฑลรวมถึงบริเวณใกล้เคียงให้เฝ้าระวังในวันพรุ่งนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับมาดูการจัดอันดับแหล่งกำเนิดฝุ่นในพื้นที่กทมบ้างนะครับที่ตรวจพบในวันที่ 17 มกราคมครับอันดับแรกอยู่ที่สถานที่ก่อสร้างนะครับมีถึง 54 แห่งครับรองลงมาก็คือสถานประกอบการโรงงานพบ 42 แห่งใน 8 เขตของกทมนะครับควันรถยนต์ก็พบอีก 39 แห่งครับแล้วก็โรงงานผลิตคอนกรีตอีก 1 แห่งครับข้อมูลนี้บอกอะไรข้อมูลนี้บอกเลยนะครับว่า 18-22 มกราคม 2567 ใครที่อยู่ในภาคส่วนกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ครับท่านครับต้องช่วยกันลดกิจกรรมเหล่านี้ครับเพื่อลดปริมาณการปลดปล่อยฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศของกทมครับเราก็จะสามารถช่วยกันสร้างอากาศที่ดีท่ามกลางสภาวะธรรมชาติที่กำลังสร้างปัญหาให้กับเราได้นะครับ ไปดูสถานการณ์ในระดับภาคของประเทศไทยบ้างครับการตรวจวัดปริมาณฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 ทั่วไทย 17 มกราคมพบว่ายังคงเป็นภาคอีสานและภาคใต้ที่มีภาพรวมอยู่ในเกณฑ์อากาศดีส่วนที่เหลือในภาคเหนือภาคกลางและด้านตะวันตกของภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกครับสถานการณ์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีผลกระทบกับสุขภาพทั้งหมดแล้วนะครับโดยเฉพาะค่าการตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษบอกว่าในกทมปริมณฑลนั้นตอนนี้มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในวันที่ 17 มกราคมแล้วด้วยนะครับส่วนข้อมูลจุดความร้อนหรือฮอตสปอตที่รายงานโดยจิสด้าเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 ตรวจพบจุดความร้อนทั้งประเทศอยู่ที่ 215 จุดนะครับส่วนใหญ่พบการเผาในที่นาเพิ่มขึ้นอย่างมากขณะที่การเผาในพื้นที่ไร่อ้อยนั้นก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญรวมถึงการเผาในป่าด้วยครับกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทั้ง 2 จุดเลยครับ สำหรับจังหวัดที่พบจุดความร้อนสูงสุดนะครับ 3 อันดับแรกก็คือเพชรบูรณ์มี 17 จุดลพบุรี 16 จุด และกาญจนบุรี 13 จุดนะครับส่วนการตรวจวัดจุดความร้อนในระดับภูมิภาคที่เราเห็นเป็นภาพนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าเพื่อนบ้านของเรานะครับยังมีมากอยู่ที่กัมพูชาครับ 1,579 จุดครับตามด้วยพม่า 231 จุด แล้วก็ลาว 129 จุด และเวียดนาม 81 จุดครับเห็นไหมครับข้อมูลจุดความร้อนจากจิสด้าบอกกับเราว่าภาพใหญ่สถานการณ์การเผานั้นยังมีเพิ่มขึ้นทุกวันอย่าไปคิดว่าคุณเผาอยู่คนเดียวนะครับแล้วไม่เป็นไรคนอื่นๆก็กำลังเผาอยู่ด้วยและถ้าเราไม่ช่วยกันเราก็จะไม่สามารถรอดพ้นจากสถานการณ์อากาศที่ย่ำแย่ในช่วงเวลานี้ไปได้จึงย้ำครับว่าการลดฝุ่นละอองนี้เราต้องช่วยกันโดยเฉพาะการลดภาคการจราจรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์เป็นประจำสม่ำเสมอโดยเฉพาะรถยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็ลดการเผาในที่โล่งด้วยนะครับ มาอีกเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญและต้องรู้เท่าทันอีกมิติของความเปลี่ยนแปลงซึ่งจะมีผลต่อก๊าซเรือนกระจกและลดปัญหาการจัดการของเสียของผู้ชมได้นั่นก็คือเรื่องขยะครับ ประเทศไทยมีปริมาณขยะสูงขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะครับจากรายงานสถานการณ์ขยะมูลฝอยชุมชนของประเทศไทยปี 2565 พบว่าปริมาณขยะเกิดขึ้นรวมกันทั้งประเทศนั้น 25.7 ล้านตันต่อปีครับเทียบเท่ากับตึกใบหยก 2 ตึกใบหยก2นะครับจำนวน 140 ตึกทีเดียวคิดเป็นปริมาณ 70,411 ตันต่อวันครับเฉลี่ยเป็นปริมาณขยะ 1.07 กิโลกรัมต่อวันครับและเมื่อพิจารณาแนวโน้มขยะมูลฝอยระหว่างปี 61 ถึง 65 เนี่ยพบว่าเพิ่มมากขึ้นในปีช่วง 2561 ถึง 2562 ครับแล้วก็มีแนวโน้มลดลงในช่วงปี 63 ถึง 64 เนื่องจากว่าเกิดสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองนะครับส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศนั้นลดลงทำให้ปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นลดลงไปด้วยนะครับแต่ในปี 65 เป็นต้นมาปริมาณขยะมูลฝอยก็เพิ่มขึ้นเนื่องจากมาตรการผ่อนคลายแล้วก็มีการเดินทางทั้งในและนอกประเทศครับเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวสำหรับการนำขยะมูลฝอยไปกำจัดอย่างถูกวิธีถูกต้องนั้นมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับในปี 63 ถึง 65 เช่นเดียวกับการนำขยะมูลฝอยไปใช้ประโยชน์ซึ่งก็มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเช่นกันและเมื่อพิจารณาปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในรายภูมิภาคภาคกลางมีขยะมูลฝอยสูงสุดนะครับ 17,000 ตันนะครับรองลงมาก็คือภาคอีสานครับก็เป็นกรุงเทพภาคใต้ภาคตะวันออกภาคเหนือและภาคตะวันตกครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีเครือข่าย Channel 5 Go Green ที่จะมาทำเรื่องของการจัดการขยะในพื้นที่เกาะที่สามารถนำมาเป็นตัวอย่าง หรือใช้เป็นไอเดียให้กับพื้นที่อื่นๆได้เอาไปปรับใช้ได้นะครับผมอยู่กับคุณวิลาวันครับ จากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย
ค่ะ
ทำอะไรครับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย
เรามีแนวปฏิบัติที่ดีเยอะแยะจะมานำเสนอนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของปฏิบัติการแก้ปัญหาที่ขยะเกาะที่เกาะลันตาค่ะ
เรากำลังจะพูดถึงเกาะลันตา
ใช่แล้วค่ะ
จัดการอย่างกรีน
ใช่แล้วค่ะ
ภารกิจกรีนลันตา
ใช่แล้ว
จะมาโชว์วันนี้
ใช่แล้วค่ะ
และคุณผู้ชมทางบ้านหรือชุมชนอื่นๆคุณก็จะสามารถใช้แนวคิดนี้ไปใช้เช่นกัน
ได้ปรับใช้ได้ทุกที่เลยค่ะ
งั้นสักครู่เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับกับ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณช่วงเวลาของโลกช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย คิดขายขยะ คิดถึง Waste by Delivery
กลับมาชุดที่ 2 ของ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณช่วงเวลาของโลกครับเราอยู่กับคุณวิลาวัณย์ น้อยภาผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและวันนี้เรากำลังจะพูดถึงภารกิจเกาะลันตากับกรีนลันตาอย่างยั่งยืน
ใช่แล้วค่ะ
ลันตามีปัญหาอะไรครับถึงเอามาโชว์
ที่ลันตาจะมีปัญหาเรื่องการบริโภคนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว ที่ติด1 ใน 6ของโลกด้วย
งั้นเราจะดูภาพแผนที่หน่อยครับว่าเกาะลันตาอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพว่าลันตานั้นอยู่ตรงบริเวณทางภาคใต้ของไทยครับในบริเวณโซนนี้ถูกไหมครับ
ใช่แล้วค่ะอำเภอเกาะลันตาตั้งอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะซึ่งเกาะลันตาก็จะอยู่ส่วนตอนล่างของจังหวัดนะคะ
ครับ ก็พื้นที่ของเกาะพื้นที่ของอำเภอก็จะมีพื้นที่ของแผ่นดินอยู่ด้วย
ใช่แล้วค่ะพื้นที่ประมาณ 200,000 กว่าไร่
แต่สิ่งที่เรากำลังพูดถึงคือโซนนี้เกาะเลยซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
ใช่แล้วค่ะ ท่องเที่ยวค่ะ
งั้นก่อนที่คุณผู้ชมจะไปทราบว่ามันกรีนลันตาอย่างยั่งยืนได้อย่างไรลันตาเคยมีปัญหาอะไรครับ
ค่ะก็อย่างที่นำเรียนนะคะว่าเป็นเกาะลันตาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจผู้คนหลั่งไหลไปไม่ว่าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกหลังโควิดมาเนี้ยสถิติเรื่องของนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะคะดังนั้น
ครับ
เรื่องของการกินการใช้ก็จะทวีคูณที่เกาะลันตามีปัญหาเรื่องขยะสะสมตกค้างอยู่เดิมแล้วนะคะแล้วเกิดขึ้นรายวันเนี่ย
ครับ
40 กว่าตัน
ครับ
เก่ากับใหม่ คุณแซคคิดดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่มีปฏิบัติการอะไรสักอย่างร่วมกันเนี่ยล้นเกาะแน่ๆค่ะ
ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยนะครับผมว่าหลายๆท่านของผู้บริหารเมืองหลายๆท่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยผมเชื่อว่าท่านจะเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันปริมาณขยะไม่แพ้กัน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะด้วยความเป็นเกาะการจัดการก็ยากลำบากมากกว่าแผ่นดินนะคะการขนย้ายที่ทิ้งบ่อฝังกบเนี่ยค่อนข้างมีจำกัด
อืม ซึ่งเป็นปัญหาของทั่วประเทศก็แบบนี้เหมือนกันไม่ว่าคุณจะอยู่บนแผ่นดินก็ตามพื้นที่มันน้อยแต่ขยะมันเยอะคนเข้ามาเยอะแหล่งท่องเที่ยวเข้ามา
มาก ทั่วประเทศ ค่ะ ใช่เหมือนกัน เหมือนกัน ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
นี่คือปัญหาของเกาะลันตา
ปัญหาของพื้นที่ค่ะที่เกาะลันตา
และผมเชื่อว่านี่คือปัญหาร่วมของที่อื่นๆด้วยนะครับ
ใช่
แล้วลันตาทำอะไรสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเข้าไปทำอะไร
แล้ว ค่ะ ค่ะ สถาบันมีโอกาสร่วมกับภาคีที่ในอำเภอเกาะลันตานะคะไม่ว่าทาง อำเภอเองนะคะผู้ประกอบการการท่องเที่ยวชุมชนท้องถิ่นเราได้ตระหนักร่วมกันในเรื่องของปัญหาขยะของพื้นที่นะคะ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าจำเป็นต้องที่จะต้องเรื่องของการลดต้นทางให้ได้เยอะที่สุด
อืม
แล้วก็มีการจัดการปลายทางโดยใช้หลัก Circular Economy เข้ามาหมุนวนเพื่อที่จะใช้วัสดุเหลือใช้เอากลับมาหมุนวนให้ได้ที่มากที่สุดนะคะเพื่อจะเป็นการลด
ครับ
ขยะไปยังหลุมฝังกบอันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งนะคะซึ่งเกาะลันตาก็มีหลากหลายรูปแบบแนวปฏิบัติที่ดีค่ะคุณแซค
ครับ
ค่ะ
หมายความว่าอันดับแรกก็คือสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเข้าไปเนี่ยคุยกันก่อน
ต้องคุยกันค่ะ
คุยกับทุกภาคส่วนบนเกาะ ปัญหาการคุยนี่มีปัญหายังไงไหมฮะ
เข้าใจตรงกัน
แรกๆ
คือด้วยจังหวะที่สถาบันเข้าไปสถานการณ์พื้นที่มีความวิกฤตอยู่แล้วค่อนข้างจะใจตรงกันนะคะตระหนักตรงกันแล้วก็เห็นความสำคัญร่วมกันดังนั้นการไปเปิดประเด็นเรื่องการแก้ปัญหาเกาะเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ต้นทางทำอะไร
ใช่ค่ะเรามุ่งเป้าเรื่องของความรู้ความเข้าใจในการลดในการใช้ในการแยก
อันดับแรกไปที่ความรู้ก่อนเพื่อให้เกิดจิตสำนึก
ใช่ ทำฐานข้อมูลด้วยค่ะคุณแซค
ครับ
เราสำรวจองค์ประกอบทั้งเกาะเพื่อให้เห็นว่า ปริมาณสัดส่วนประเภทอะไรที่เยอะแล้วจะจัดการอะไรได้บ้าง
ซึ่งคนในเกาะก็ต้องมาฟังข้อมูลนี้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ต้องทำค่ะ
เขาจะได้เห็นภาพเนาะว่าโอ้ตอนนี้ขยะเขามหาศาลขนาดไหนมาจากตรงไหนตรงไหนอย่างไร
ต้อง ใช่ ค่ะ มีสำรวจองค์ประกอบขยะร่วมกันทุก6ท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารเนี่ยลงไปชั่งไปวัดเพื่อให้เห็นสัดส่วนแล้วเราเอาข้อมูลนี้มาคืนให้กับชุมชนแล้ววางแผนการทำงานต่อ
แรกๆมีไหมครับไม่เข้าใจไม่อยากร่วมด้วยมีไหมครับ
ก็มีบ้างแต่เราก็ยังไม่ได้ไปจัดอะไรมากเอาคนที่มีใจก่อนค่ะมีใจก่อน
เสร็จแล้วก็ขยายทุกคนก็เลยร่วมกันงั้นต้นทางเมื่อให้ความรู้แล้วต้นทางทำอะไรครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะเมื่อสำรวจให้เห็นปริมาณสัดส่วนแล้วสิ่งที่จะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้เราก็เริ่มจะมองเห็นเรื่องของตัวพลาสติกที่จะเข้าสู่กระบวนการ circular ได้นะคะ
นี่กลางน้ำ
ใช่ใช่ค่ะกลางน้ำเพื่อให้เห็นเอาไปสู่การปลายน้ำค่ะ
กลางน้ำ หมายความว่าก่อนที่จะมากลางน้ำเนี่ยต้นทางเนี่ยให้ความรู้เขาก็จะได้รวบรวมขยะจัดเก็บจัดแยกอะไรให้มีความร่วมมือกัน
ใช่ค่ะ คัดแยกส่วน ใช่ส่วนต้นทางก็ต้องพฤติกรรมก็ต้องลดค่ะ
คนด้วยก็ต้องลด
กินใช้ตระหนักขึ้นนะคะตระหนักขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเรื่องของขยะมูลฝอยเพิ่มเติม
แล้วพอกลางน้ำก็คือมา
ค่ะ
circular economy คืออะไรครับ
ใช่ค่ะ
circular economy
เป็นการรณรงค์คัดแยกอย่างจริงจังเพื่อที่จะเอาวัสดุที่คิดว่ามีมูลค่าแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เข้าสู่กระบวนการแปรรูปใหม่โดยเรารวบรวมฝา ขวดน้ำพลาสติกนะคะเบอร์ 2กับเบอร์5ค่ะ
ฝาขวดน้ำ แล้วมาเป็นรูปนี้
ใช่อันนี้ใช้60ฝา
โอ้
ค่ะ กระถางสวยงามแบบนี้เราก็จะทำด้วยฝีมือของเด็กๆที่โรงเรียนนะคะเรามีศูนย์ลันตาพัฒน์
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นงาน handmade เด็กขึ้นรูปเองสับเองนะคะโดยมีการรวบรวมโดยได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆในการเก็บฝาเราตั้งจุดรับฝาประมาณ50ฝาที่กล่องที่เกาะลันตาแล้วก็รวบรวมได้ก็ส่งมาที่ศูนย์ลันตาพัฒน์ซึ่งเป็นของโรงเรียนลันตาราชนะคะ
แสดงว่าการทำกรีนลันตาเนี่ยกำลังจะบอกให้คนบนเกาะลันตาไม่เห็นขยะเป็นขยะถูกไหมครับ
ใช่
เห็นเป็นของที่จะสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่หรือเปลี่ยนรูปเป็นแบบกระถาง
ใช้ประโยชน์ได้ค่ะใช่ ใช่
ลักษณะนี้ได้
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วไปทั้งเด็กทั้งผู้ประกอบการอะไรอย่างนี้หมดเลยเหรอครับ
หมดเลยค่ะที่นั่นดีโชคดีที่ทุกภาคส่วนให้ความตระหนักแล้วก็สนใจพอเราไปตั้งจุด แป๊บเดียวเต็มเลยนะคะฝาเนี่ย
เหรอครับ นี่คือส่วนนี่คือเรื่องหนึ่งเรื่องฝา
เรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
เห็นว่ามีเรื่องของการจัดการเศษอาหารด้วย
ใช่เรามีการจับคู่แมทชิ่งระหว่างเกษตรกรกับผู้ประกอบการโรงแรมที่พัก ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
เรามีการ
เกี่ยวอะไรเกษตรกรกับผู้ประกอบการทำไมต้องมาแมทชิ่งกันเขาต้องโรงแรมต่อโรงแรมสิครับ
เกษตรกรเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ต้องใช้หัวอาหารไหมใช้
อ๋อ
ใช่เศษอาหารที่เกิดขึ้นทุกวันจากผู้ประกอบการจะถูกรวบรวมมาเป็นหัวอาหารให้กับน้องเป็ดน้องไก่แล้วเป็นอาหารชั้นดีเลยนะคะเพราะว่าโรงแรมที่เราไปเก็บก็คือโรงแรม4ดาว5ดาวขึ้นทั้งนั้นดังนั้นเศษอาหารที่เกิดขึ้นประมาณ
อ๋อ ว้าว
10-20 กิโลต่อวันที่ถูกทิ้ง แล้วไปยังหลุมฝังกลบถูกกลับเอามารวบรวมแล้วก็ส่งต่อให้เกษตรกร
อ่า
ซึ่งเกษตรกรกับผู้ประกอบการก็จะมีกติการ่วมกันนะคะเก็บทุกวันไปรับทุกวัน
ครับ อืม
น้องเป็ดน้องไก่ก็ได้ กินทุกวัน
ก็แสดงว่าขยะเปียกขยะอินทรีย์ไม่ต้องไปฝังละ
ค่ะ ไม่ต้องฝังใช่ใช่ไม่เข้าท้องก็ไปทำปุ๋ยได้
ไปอยู่ในท้องของสัตว์แทน อ่า ทำปุ๋ยเลย
ทำปุ๋ยแต่ส่วนใหญ่พอไม่มีการรวบรวมมุนแซกมันก็จะถูกไปอยู่ในถุงดำ ก็ไร้ประโยชน์แล้วก็
ใช่ อ่า สร้างมีเทนสร้าง
มีเทนไปหมักไปหมมเป็นกลิ่นใช่ใช่ค่ะใช่
อะไรออกมาอีกโอ้โลกร้อน ใช่ไหมครับ นี่คือกลางน้ำและปลายน้ำทำอะไร
ค่ะปลายน้ำพอตัวเกษตรกรถือว่ามารับตรงกลางแล้วไปสู่เรื่องของ สัตว์ใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อไก่เป็ดมีไข่
ครับ
จะหมุนวนไข่นี้นะคะ
เป็นเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจให้กับผู้ประกอบการเอาไปทำเมนูอาหารเช้าให้กับลูกค้ามีสตอรี่เรื่องราวเล่า
โอ้
ค่ะ
นี่คือหัวใจของ 360 องศา
มันก็เกิดการหมุนวน ค่ะ ใช
Go Green เลยนะ
่ค่ะหมุนวนค่ะอันนี้ส่วนหนึ่ง
จัดการในต้นจนมีรายได้กลับมาแล้วก็กลับมาบริหารกันอีก
ใช่ค่ะ เกษตรกรลดต้นทุนใช่ไหมคะลดต้นทุนแล้วก็ผู้ประกอบการเองก็มีความภูมิใจมีความสุขมีการส่งต่ออันนี้ให้กับพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ได้เป็นบริการทางสังคมด้วยกันที่มีคุณค่าร่วมกัน
คุณวิลาวันกำลังจะบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับถึงทำเรื่องนี้สำเร็จ
จริงๆมันไม่ยากคุณแซคแต่ว่าตอนที่เริ่มต้นอาจจะคุยทำความเข้าใจกันยากว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหมเพราะสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องใหม่
ครับ
ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่แค่ยังไม่ได้เริ่ม
อืม
ต้องมีคนไปจับมือให้เริ่มหรือไม่ชวนให้เริ่มให้ได้พอเริ่มได้เสร็จนะคะทุกอย่างเข้าระบบมันจะเริ่มเป็นวิถี
อืม
จริงๆไม่ยากถ้าคุยกันตกลงแล้วหาคนที่ใจตรงกัน1อาทิตย์ก็เกิดขึ้นได้
หนึ่งอาทิตย์เกิดขึ้นได้นี่คือสิ่งที่คุณวิลาวันบอกและผมเชื่อว่าชุมชนต่างๆท่านสามารถใช้1อาทิตย์ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะจับมือร่วมกันแสดงความรู้ร่วมกันแล้วก็มาเป็นเครือข่ายกันแล้วก็ขยายการทำ
ใช่ ใช่ ใช่
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแบบที่คุณวิลาวันบอกแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียน
ใช่ ใช่
สิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้น
ค่ะ ปริมาณมูลฝอยจากเศษอาหารที่เรารวบรวมได้มีการคำนวณรวบรวมระหว่างผู้รับกับผู้ เก็บให้นะคะแล้วเอามาคำนวณเรื่องของก๊าซเรือนกระจกได้อีกเทียบเท่าเรื่องของการปลดปล่อยก๊าซมีเทนใช่ค่ะที่จะถูกไปหมักหมมแล้วก็มาเทียบเท่าเรื่องของการปลูกต้นไม้นี่ก็เป็นสร้างมูลค่าคุณค่าให้กับทางเกษตรกรกับทางผู้ประกอบการได้ค่ะ
ครับ คาร์บอนไดออกไซด์ กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะอาจจะต่อยอดไปถึงคาร์บอนเครดิตได้อีกนะ
ได้โรงแรมสามารถเก็บเป็นฐานข้อมูลที่จะไปต่อเรื่องของ Green Hotel แล้วก็ไปเรื่องของคาร์บอนเครดิตได้
อย่างนี้จะรอช้ากันอยู่ทำไมครับคุณผู้ชมครับถ้าเราเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันนี่คือหนึ่งแนวคิดที่เกิดขึ้นที่เกาะลันตาแล้วก็ทำแล้วเกิดประสบความสำเร็จแล้วชุมชนอื่นองค์กรอื่นๆสามารถนำไป
ใช่
ใช้โมเดลนี้ไปปฏิบัติได้
ได้เลยค่ะคุยกันนะคะตกลงกันแล้วก็สื่อสารกันให้เข้าใจ แล้วก็นัดวันกันทำเลย
หรือสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยพร้อมจะไปช่วยด้วย
ยินดีค่ะเพราะว่าทางเรามีหน้าที่ในเรื่องของการให้บริการการวิชาการอยู่แล้วนะคะดังนั้นหากมีข้อมูลข้อเทคนิคหรือแม้แต่คู่มือที่จะใช้ประโยชน์จากพวกเราเนี่ยเรากำลังทำเอกสารเผยแพร่งานของเกาะลันตาอยู่นะคะว่าด้วยโมเดลความร่วมมือแล้วก็ best practice ที่ดีซึ่งมีประมาณ9เรื่อง9แนวปฏิบัติที่ดีพร้อมจะส่งต่อให้กับทั่วประเทศได้เอาไปขยายผลใช้งานกันค่ะ
ครับและนี่ก็คือภารกิจเกาะลันตากับ Green Lanta ยั่งยืนนะครับก็ขอขอบคุณคุณวิลาวัลย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับที่มาเล่าประสบการณ์แล้วก็เป็นตัวอย่างผมว่าให้ชุมชนอื่นๆได้เข้าใจอย่างมากทีเดียวครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าจะกลับมาตรวจสอบความแปรปรวนของสภาพอากาศและก็ความเคลื่อนไหว Go Green ต่างๆรวมทั้งการเตือนภัยในวันพรุ่งนี้ด้วยครับสักครู่กับ360องศา Go Green ครับ
สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
กลับมาที่ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณช่วงเวลาของโลกครับกับช่วงนี้เราจะมาดูว่าเครือข่าย Go Green ทั่วไทยเราจะส่งเสริมสนับสนุนเรามาดูกันว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับไปที่แรกครับอ่างทองครับกำลังมีการทำความสะอาดถนนครั้งใหญ่ Big Cleaning เพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับที่บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข 3195 สายโพพยาท่าเรือช่วงระหว่าง3แยกป่างิ้ว4แยกวิเศษชัยชาญตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองจนถึงตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญนายศักดาบรรดาศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดกิจกรรมทำความสะอาดถนนครั้งใหญ่ Big Cleaning ครับเพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พร้อมด้วยหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการลูกจ้างประชาชนจิตอาสานำรถดับเพลิงออกมาร่วมกันฉีดน้ำนะครับกวาดล้างถนนทำการชะล้างฝุ่นเพื่อทำความสะอาดเพื่อลดฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 ที่มีผลกระทบนะครับสำหรับอ่างทองนั้นเป็นจังหวัดที่มีผลกระทบในระดับต้นๆเกี่ยวกับเรื่องของปัญหา PM 2.5 ด้วยนะครับ ไปดูที่เรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งนะครับที่เขื่อนแม่งัดก็เริ่มส่งน้ำช่วยเหลือเชียงใหม่ลำพูนแล้วถึง 1.73 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ นายเฉลิมเกียรติอินทกนกผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝก แม่งัดสมบูรณ์ชนเปิดเผยว่าขณะนี้ได้ส่งน้ำสนับสนุนแม่น้ำปิงแล้วเป็นรอบแรกครับเริ่มจากการส่งน้ำจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนตั้งแต่ 11 มกราคมนะครับลงสู่ลำน้ำปิงเพื่อสนับสนุนพื้นที่ลำน้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนในปริมาณ 864,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันและจะส่งติดต่อกัน 2 วันด้วยนะครับหรือ 48 ชั่วโมงรวมทั้งสิ้นก็คือ 1,700,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเนี่ยตอนนี้มีปริมาณน้ำเก็บกักอยู่ 182 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 106% เลยครับถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่เยอะมากเมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์การเก็บกักน้ำของเขื่อนใหญ่ๆอื่นๆในช่วงเวลานี้ครับ และต่อไปเราจะไปดูเรื่องของข้อมูลอากาศเพื่อมาดูเรื่องของการเตือนภัยที่จะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นนะครับว่าคุณผู้ชมจะเจออย่างไรครับมาที่ข้อมูลอากาศก่อนนะครับ24 ชั่วโมงข้างหน้าครับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับยังคงพัดปกคลุมทางภาคเหนือตอนบนและลาวตอนบนอยู่นะครับทำให้ภาคเหนือตอนบนในแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่านจำชื่อจังหวัดไว้นะครับอีกครั้งแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่พะเยาและน่านท่านยังคงจะมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางพื้นที่ได้อยู่แต่ว่าเล็กมากครับ 10% ของพื้นที่เท่านั้นนั้นไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเจอแต่ถ้าใครเจอคุณต้องระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับขณะที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนจะเข้ารอบอ่อนกำลังลงครับแบบนี้ก็จะทำให้ในภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนภาคใต้ครับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้อยู่นะครับแต่ว่าเขาจะมีกำลังอ่อนลงตามลมหนาวครับทำให้ภาคใต้ครับ24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับในบริเวณตอนล่างท่านต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองบางแห่งอยู่ส่วนถ้าท่านอยู่ในภาคใต้บริเวณอื่นๆนั้นเรื่องของฝนฟ้าคะนองจะลดลงครับส่วนคลื่นลมนะครับในทะเลอ่าวไทยตอนล่างนั่นคือในบริเวณตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาเนี่ยครับอ่าวไทยตอนล่างนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรครับขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ และจากสภาพอากาศปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยความเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมที่คุณผู้ชมจะได้เจอในวันพฤหัสบดีที่ 18 มกราคม 2567 ดังนี้เลยนะครับ เรื่องแรกครับเราจะเตือนเรื่องฝุ่นพิษ PM 2.5 ก็เมื่ออากาศในวันที่ 18 มกราคมไม่เอื้อทำให้ฝุ่นพิษพุ่งสูงครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางกทมปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะครับคุณผู้ชมจึงต้องระวังอันตรายจากฝุ่นละออง PM 2.5 เมื่อออกมาอยู่กลางแจ้งด้วยการดูแลสุขภาพสวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นนะครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 6-7 ชั่วโมงครับดื่มน้ำมากๆเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเวลานี้นะครับตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ด้วยนะครับไม่สร้างควันดำหรือฝุ่นพิษเพิ่มหากสงสัยหรือมีอากาศผิดปกติหากสงสัยหรือมีอาการผิดปกตินะครับเช่นไอบ่อยแน่นหน้าอกหายใจลำบากเวียนหัวและคลื่นไส้จากการที่หายใจเมื่อเราไปอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งมากๆนั้นก็ควรรีบปรึกษาแพทย์ครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จากแอปพลิเคชัน Air 4 Thai ด้วยนะครับและนอกจากนี้ครับ 18-22 มกราคม 2567 ยังต้องเตือนอากาศแปรปรวนเนื่องจากว่าภาคอีสานและภาคตะวันออกนั้นจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศากับมีหมอกในตอนเช้า ขณะที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าด้วย แล้วก็จะมีอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ดังนั้นครับคำเตือนก็คือท่านต้องรักษาสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้ คนกรุงเทพอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดครับ ตอนเช้าตอนกลางคืนยังมีเรื่องของอากาศเย็น แต่พอ กลางวันมันจะร้อนมากนะครับ และยิ่งจะเจอกับปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองเข้าไปอีก นี่คือสิ่งที่ต้องเตือนคุณผู้ชมครับ 18 มกราคม และนี่คือยาวไปถึง 22 มกราคม ท่านต้องระวังในสิ่งเหล่านี้นะครับ และนี่คือ 360 องศา Go Green ประจำวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ด้วยกันนะครับ ด้วยการส่งข้อมูลของท่านเข้ามานะครับ แล้วก็มาติดตามผมทุกวันครับในช่วงข่าวภาคค่ำตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทย ครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ กับ 360 องศา Go Green สวัสดีครับ